สวัสดีครับ นี่จะมาติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าไดโน่นะครับ dino box ใน All New นะ ใน All New ปี 2012 นะครับทุกคน วิธีติดตั้งก็ไม่ยากเขาจะให้สายมา ให้สายเป็นสายคอมนะ นี่นะ ให้สายมาเฉพาะรุ่น นี่คือหน้าตามัน มาดู ที่ติดตั้งแล้วก็ถอดปลั๊กเดิมออก นี่นะ เราดึงปลั๊กเดิมออกกดเขี้ยวข้างๆนี้นะ แล้วก็ถอนขึ้น ถอดขึ้นนะครับ นี่นะมันจะเป็นแบบนี้ ปลั๊กเดิมก็แบบนี้แหละ แต่มันอยู่นี่ มันจะมีมาสองหัว แล้วก็ถอดปลั๊กเดิมแล้วก็อันนี้ปลั๊กใหม่ เสียบคอมนะครับมันจะมีบังคับ ตัวผู้ตัวเมียให้มาสองหัว แล้วก็คอมเฉยเนี่ย นี่ก็เข้าฝั่งหนึ่งอันนี้ก็เข้าฝั่งหนึ่ง นะ ไม่ยากจากนั้นเราก็ ต้องเซต เนี่ย ผ้าปูจะไปใส่ ตัวนิวต้องเซตนะครับเอาอย่าง
หยิบจำได้ไหม
นี่นะ ตัวดีแม็กเก่าเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับอันนี้ต้องเซต ค่าเดี๋ยวมาดู เอาเสียบเสร็จแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ ถึง เปิดสวิตช์ออน มันจะขึ้น C นะครับ แล้วเราก็กดคันเร่งให้สุดนะครับ5 วิ นี่ครับจะทำงานมาเป็นตัว A คือออโต้ แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือโหมดออโต้ ตัว A เป็นโหมดออโต้ ส่วนคันเร่ง เราใช้2ปุ่มนี้นี่เป็นเมนู ปุ่มเมนูข้างซ้ายนะครับเรากด นี่เป็นคันเร่งนะครับ นี่คือคันเร่ง ที่เราสามารถปรับได้9ระดับ เรากดขวา นี่นะครับ ดูรอบ เดิมๆจะ หน่วงๆหน่อยครับจะกดไป เราก็กดแล้วก็ขับดูว่าเราชอบเท่าไหนนะครับ แต่ธรรมดามันจะอยู่ประมาณ 4-5 นี่นะครับ ถ้าเลยนี้มันจะ กระตุกนะครับ มันจะเร็วเกินไป มันกดได้ถึง 9 นี่นะ 9 แล้วก็กลับมา 0 ถ้าเราจะเลือกก็คือกดถึง 9 แล้วมันจะกลับมาเริ่มใหม่ นะ เนี่ย มันจะหน่วงๆนะ 0 คือคันเร่งเดิมแล้วก็กดเพิ่มขึ้นไป มันจะเป็นคันเร่ง 9 90 ระดับไม่ได้นี่แหละ สมมติเราเอา 4 ใช่ไหม แล้ว 5 ดีกว่า 5 เรากดฝั่งนี้ค้างไว้ เนี่ย เราก็ไล่ไปมันจะเป็น 51 52 นี่นะ อันนี้คือปลายมัน แต่เราไม่ได้ปรับ smooth ขนาดนั้นแล้วก็ กดแค่นี้ นะ กดกลับ นี่กลับนี่โหมด 5 5ก็ว่าเร็วแล้วนะครับ แล้วก็ปรับแค่นี้แหละ ถึง 9 9 ออกตัวกระตุกแน่นอนครับ อาจจะเปิดไว้สัก 4 นะครับ แล้วก็ดูโหมดต่อไป นี่คือเดินหอบ หอบเป็นตัวเฮด อันนี้อะไรไม่รู้ต้องดูในคู่มือ อันนี้เป็นล็อกรอบ Eco นี่โหมดออโต้มันจะทำงานตาม จะประมวลผลเองนะครับ เรามาดูว่ารถเดิมหอบได้ไหม หอบ หอบนะครับ กด แช่ไว้แล้วเพิ่ม รถเดิมเมื่อหอบได้นะครับทุกคน เนี่ยตัวนี้รถซ้าย จะปรับแล้ว นะ หอบจะไม่ได้ตั้งไว้ โอเคกด ซ้ายแช่ไว้ให้เข้าโหมด ให้ปรับไป <coughs> คันเร่งธรรมดานะครับ เป็น F โอเค ประมาณนี้วิธีติดตั้ง แล้วก็ไปลอง ใช้กันดูว่าจะเลือกเอาโหมดไหนนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะใช้ คันเร่งไฟฟ้า dino box นะ อันนี้นะครับ อันนี้ราคากำลังดี ประมาณ 1,390 นะทุกคน นี่ เลือกซื้อกัน ใส่แล้วก็ถือว่าโอเค เห็นผล กว่าพวกไอ้ F1 หรืออะไรเนี่ย ดีเหมือนกันครับ แต่ แล้วแต่ชอบ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ